สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผม วันนี้วันนี้แรงกรรมนะครับ <coughs> อาจารย์จะมาพูดถึง กรรมที่เกิดจากการค้าประเวณีนะครับผม เอ่อ เมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะ ก่อนก่อนจะมีโควิดนานมากเลย สามเกือบสี่ปีก่อนเนี่ยคือ อาจารย์ไปที่วัดแล้วก็มี มีคนมามาดูดวงที่วัดมาหาอาจารย์สมัยก่อนคือคนปากต่อปากกันนะครับ ก็คือนั่งรถตู้มาเลย มา มาอย่างหรู <laughs> มาอย่างหรูนะครับ เขาก็มาถามว่าคือทำยังไงลูกเขาเนี่ย อ่า ลูกเขาเนี่ยจะ จะหยุดเกเรเขาจะมีลูกสาวสองคนนะครับ หน้าตาดีมาก แล้วก็ลูกชายหนึ่ง อ่า หน้าตา หน้า หน้าตาดีนะครับ คือเขาก็เล่าให้อาจารย์ฟังนะว่าแบบ เออ ลูกสาวเนี่ย แบบเจ้าชู้ เปลี่ยนแฟนไปทั่ว เป็นคนดีนะ แต่เจ้าชู้ แต่ลูกชายเนี่ย ลูกชายเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าเป็นตุ๊ดนะฮะ โทษ โทษนะครับ ขอ ขอ ขออนุญาตนะครับ อาจารย์ อาจารย์ไม่ได้ว่าเรื่องเหยียดเรื่องเพศที่สามนะครับ อาจารย์เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเขา เขาเป็นผู้ชายนุ่มนิ่ม อ่ะ ผู้ชายนุ่มนิ่มนะครับ แล้วก็ คือวันๆเนี่ยก็ไปอยู่กับเพื่อน ส่วนลูกสาวสองคนเนี่ย <laughs> ตั้งแต่เรียนหนังสือมหก มหกไม่จบ มหกไม่จบนะฮะ ห้าโมงเย็น แดดล่มลมตก เลิกเรียนมานี่สตาร์ทรถไปกับเพื่อน ไม่รู้ไปไหน กลับมาบ้านดึกดึกดื่นดื่น ทุกวันเนี้ยหลานเนี่ย หลานของไอ้ลูกหนูอีหนูสองคนเนี่ย สี่คนอะ สี่คนอะ คนละสองอะ โอ้ย กลับไปบ้านทีไม่รู้จะซื้อขนมฝากใครทีซื้อไปถุงถุงหวานแม่งเลย หลานเยอะจัด คือเราก็ไม่มีผัวเนี่ยนะครับ ก็คือไปเรื่อยๆว่าเด็กมันหน้าตาดี มันอยู่ใกล้ใครมันก็เคิม คืองงมาก เครียดมาก ทำไมลูกเป็นแบบนี้ อาจารย์ก็เลยนั่งดู อาจารย์ อาจารย์นั่งดูนะครับ อาจารย์เห็นเขาว่า อ่า ทำงานที่เกาหลีนะครับ คือผู้หญิงคนนี้มี มีแฟนใหม่เป็นคนเกาหลีนะครับ แล้วเขาก็เที่ยวไปเที่ยวมา อาจารย์ อาจารย์เห็นเขาว่า อ่า ทำงานนวด คือพาคนไปนวดนั่งรถตู้ไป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 ตามบ้านคนไปตามอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจารย์แปลกใจว่าคน คนที่เขาพาไปเนี่ย คนที่เขาพาไปเนี่ย คือมันไม่ได้ไปนวด มันไปทำแบบอย่างนั้น อาจารย์ก็เลย อ๋อ นี่มันเป็นกรรมของเขาที่เขาว่า อ่า ค้าประเวณี คือทำตัวเป็นแม่เล้าเลยนะครับ ทำตัวเป็นแม่เล้าเลยนะครับ อาจารย์ก็บอกว่า อ๋อ นี่เป็นเวรกรรมของหนู ที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้อายุ สี่สิบ ไปๆนะครับ เป็นกรรมของหนูที่หนูจัดหา ลูกทั้งสามคนน่ะ ก็เลยแบบมากๆในความรัก ไม่จริงค่ะไม่จริงหนูหนูหนูไม่ได้เปิดซ่องหนูไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเด็กมันสมัครใจอ้าวเฮ้ย เด็กมันสมัครใจ หนูพาคนไปเกาหลี และบอกพาเขาไปนวด แต่หนูเอาเด็กมาทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วหนูก็วนรถมา วนรถกลับมารับ บ้านนี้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  เด็กในรถตู้ประมาณ เจ็ดแปด คนนะครับนั่งรถวนไปเวียนมาในเมืองอะ ไปส่งเขาแล้วตัวเองก็ทำลายกรุ๊ป แล้วก็มีลูกค้าประจำลูกค้าประจำอะไรของเขาอะไรประมาณนี้ หนูแบบนี้เขาเรียกว่าค้าประเวณี ไม่จริงค่ะอาจารย์ดูผิดค่ะหนูไม่ได้ค้าประเวณีค่ะอ่ะ ลูกหนูมากๆในความรักนะอีสองคนเนี่ยมันสวินหาความรักนะมันจะหาผัวไปเรื่อยๆนะ แต่ละคนเนี่ยห้าคนหกคนแล้วนะผัวเนี่ยส่วนไอ้คนเล็กเนี่ย ส่วนไอ้คนเล็กเนี่ย หนีไปจากบ้านเนี่ยไปซุกอยู่กับใครเนี่ยไม่รู้ไม่รู้เนี่ยแบบ มั่วตู้ไปหมดเลยเนี่ยแบบไปเอาเงินไปฟาดนะครับเอาเงินไปซื้อบริการไปอยู่กับคนนี้ไปอยู่คนนี้ไปซื้อกับเขาไปอยู่กับเขาวันนี้อยู่คนนี้สองวันวันนี้ไปอยู่คนนี้สองวันแล้วก็แบบวันๆมีแต่เรื่องใต้สะดือคนเล็กอ่ะลูกชายนะสูงขาวหล่อเลยนะครับ อาจารย์บอกมันเป็นกรรมนะมันเป็นกรรมอ่าแล้วแต่หนูนะ แล้วแต่หนูนะอาจารย์บอกเตือนแล้วคือแกไม่พอใจอ่ะคือแกตั้งใจมาหาอาจารย์อ่ะแล้วแกแล้วแกรับกับคือแกเอาย่ามาด้วยแกเอาแม่ของแกมาด้วยแกเอาแม่แกเอาป้าเอาน้ามาด้วยพออาจารย์บอกว่าแกค้าประเวณีเนี่ยเหมือนแกอายเหมือนแกเสียหน้า คือว่าลูกตัวเองนี่จัดหานะครับแต่ แต่อีป้าคนนึงนะแม่ แม่ของอีหนูคนนี้แหละที่มาดูดวงอ่ะที่อาจารย์บอกค้าประเวณีนะ อาจารย์เด็กแถวบ้านมันก็อยู่เฉยๆผัวมันก็ทิ้งอยู่บ้านเฉยก็มีรายได้ ก็เลยพาไปเมืองนอกเมืองนาให้มันมี ให้ที่บ้านมันมีเงินมีทอง เอาป้า ป้าพาคนไปขายตัวเนี่ยมันบาปนะ แต่มันก็มีรายได้นะคะอาจารย์เอ้าแสดงว่าป้านี่ก็รู้ ป้านี่คือแม่ของอีหนูคนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสี่แปดสี่เก้าอาม่าคนนี้อายุประมาณหกสิบกว่าเอ้า แสดงว่า ทุกคนก็รู้เป็นใจกันหมดในการค้าประเวณีครั้งนี้ มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย เฮ้ย มิน่าล่ะกรรมถึงตกทั้งทั้งหลานทั้งทุกคนเลย อาจารย์ก็เลยบอกโอ้ไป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 พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องคือเห็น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 ผิดเป็นชอบนะครับเห็นผิดเป็นชอบคิดว่า คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันถูก อาจารย์บอกเลยนะไม่มีทางแก้ คือตราบใดที่ ที่ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันถูกตราบใดที่ว่าอาม่าคนเนี้ยป้าคนเนี้ย คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันถูกมันไม่มีทางที่จะแก้ ไม่มีทางเลยนะครับไม่มีทาง คือมันยาวเลยคือคุณไม่รู้จักสำนึก เรื่องก็ผ่านไปนานเลยเนาะจนกระทั่งมาโควิดเนาะจนกระทั่งมาโควิดรอบแรกอาจารย์ก็ เห็นรถปิกอัพสี่ประตูมาที่วัดอาจารย์ก็ใครวะ เอ้า มันอีผู้หญิงที่พาคนไปเกาหลีนี่หว่าแล้วก็ป้าคนนี้ด้วย เอ้าทำไม ทำไมเป็นปิกอัพสี่ประตู อาจารย์ก็งงตอนนั้นนั่งโตตู้โตต้าไฮเอทมาเนาะโตตู้สีขาวมา เอ๊ะทำไมเปลี่ยนรถ อาจารย์คะพอหนูพอจะแก้ไขอะไรได้ไหมคะตอนนี้คือเขาห้ามเข้าแล้วคือเรื่องของเรื่องเนี่ยบริษัทจัดหางานน่ะที่แฟนแกจดไว้ที่เกาหลีเนี่ยคือถูกถูกปิดนะครับแล้วก็แฟนติดคุก เพราะว่าอุ๊ กฎหมายค้าประเวณีบ้านเขาเนี่ยโชคดีนะครับผู้หญิงคนนี้กลับมาไทยก่อน แล้ว ลูกน้องอ่ะที่ค้าประเวณีที่ติดคุกติดคุกหมดเลย ติดคุกหมดเลยพอมันโควิดเนาะพอมันโควิดแล้วก็เอ่อ แล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะอ่าคนก็ ปิดโรงงานพอปิดโรงงานปั๊บคนไทยที่เป็นผีน้อยก็ออกมาออกมามาหางาน ตำรวจก็ตมก็ไล่จับไล่จับเผอิญว่ามาจับ ตำรวจมาออกนอกพื้นที่เยอะมากแล้วก็มาไล่จับอ่า คนค้าประเวณีก็เลยมาจับจับลูกน้องของแกที่กำลังค้าประเวณีอยู่ได้แล้วก็ไปปิดบริษัทตอนนี้สามีแกติดคุกติดคุกยาวเลยนะครับกฎหมายบ้านเขาแรงมากแรงมากเลยนะครับแรงมาก โชคดีที่อีป้าคนเนี้ยกลับมาเมืองไทยนะครับก็คือแกแกไม่โดนแกไม่โดนคนเดียวอาจารย์คะหนูจะทำไงให้มันแบบ แฟนหนูออกมาได้คะแล้วทำยังไงแบบมันจะแก้หนักเป็นเบาหนูอยากให้ทุกอย่างกลับมาหนูอยากให้ทุกอย่างกลับมากลับมาเปิดซ่องเนี่ยนะ มันไม่ได้มันมีแต่เรื่องล่มจมคือเปิดซ่องนะไม่ได้เปิดร้านขายของชำมันไม่ใช่นะ มันบาปมันบาปคือตอนเนี้ย เงินที่อยู่เมืองนอกอ่ะครึ่งๆเลยนะครับเงินที่อยู่เมืองไทยเนี่ยก็ยังพอมีเลี้ยงตัวอยู่แต่ช่วงนี้ขาดสภาพคล่องขายรถตู้ไป ขายรถตู้ไปก็เอารถปิกอัพมาใช้อย่างเงี้ยมาหาอาจารย์ก็นั่งรถปิกอัพนะครับอีซูซุสี่ประตูมาหาอาจารย์นะครับ คือตกยากเริ่มเริ่มตกยากแล้วอาจารย์บอกเลยนะว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันบาป แล้วเรื่องลูกๆของหนูเนี่ยยาวเลยอาจารย์เชื่ออาจารย์นะจับมันทำหมันให้หมดเลยนะครับเพราะมันไม่หยุดหรอกมันจะเป็นกรรมไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนผัวไปเรื่อย ป้านี่ก็อึ้งตั้งแต่มาหาอาจารย์ตอนตอนนู้นเนาะเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย คือลูกเนี่ยมีผัวคนคนละสี่คนแล้วนะ ผู้หญิงนะฮะ คนคนกลางเนี่ยมีผัวสี่คน คนโตเนี่ยมีผัวสี่คน และหายไปประมาณสองปีอ่ะกลับมาเจออาจารย์อีกเนี่ย ก็เปลี่ยนผัวใหม่อีกคนละสองคนละสอง ส่วนลูกชายไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตอนนี้ติดติดโรคแล้วนะครับ ติด เอช ไอ วี นะครับ ชาวบ้านก็รังเกียจก็อยู่ที่บ้านแล้วตอนนี้หงุดหงิดติด เอช ไอ วี เลยนะครับ ติดติดเอดส์เลยอ่ะนั่นน่ะ เครียดเครียดมากๆ อาจารย์บอกมันมันไม่มีทาง มันไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอาจารย์บอกไว้เลยเพราะตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ย คิดว่าคิดว่ากินบุญเก่า มันแก้ไม่ได้ ใจหนูทุกวันนี้หนูยังไม่คิดจะเลิกเลย หนูยังคิดจะกลับไปเหมือนเดิมอีกมันไม่ใช่ คือมันพูดยากมัน มันไปไม่เป็นเลยนะครับ คือมันได้เงินเยอะมาก พาคนไปเมืองนอกเนี่ยมันได้เงินเยอะมาก แกหักแกหักหัวคิวคนละสองแสนกว่าบาทอะ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะ โอ้ยมันสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยแกเล่าให้อาจารย์ฟังสมัยก่อนเนี่ยแกรับนวดตามโรงแรม ไปฮ่องกงไปไต้หวันไปไปมาเก๊าอย่างเงี้ย แล้วก็มาเกาหลีครั้งละสองอาทิตย์เนี่ยโยกไปโยกมาโยกไป แต่มันไม่รวย พอไม่รวยเสร็จปั๊บแกก็พาคนมาทำแบบนี้เลยนั่นน่ะป่นปี้หมดนะฮะป่นปี้หมดนะครับ แต่โชคดีที่ว่ายังพอมีเงินอยู่ในไทยนะครับ ก็เลี้ยงหลานกันไป เลี้ยงหลานกันไปสี่คนฮาเฮเลยคืนเคงอาจารย์บอกนะเออเปลี่ยนวิถีชีวิตซะทำบุญซะ แต่เชื่อไหมอีป้านี่ไม่หยุดหรอก แกมาหาอาจารย์เนี่ยเพื่อที่ว่าแกจะได้คำตอบที่แกพอใจอ่ะ นั่นแน่คนเคยมีเงินหลายๆล้านนะครับในหัวคิดแต่เรื่องอย่างนี้แหละ เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะพูดให้ตายไงมันก็ไม่เข้าใจหรอกครับ พูดให้ตายไงก็ไม่เข้าใจ แกเป็นแกเป็นคนเดียวนะที่แกบอกอาจารย์เลยนะ <laughs> ว่าพระเพิ่มหมอดงหมอดูร่างทรงที่อื่นเนี่ยพูดแต่ว่าอุ้ยจะมีแต่เรื่องรวยๆมีแต่เรื่องยิ่งใหญ่จะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป มีแต่คนอวยแก พอแกตกยาก พอแกแบบลำบากไปเนี่ย แกคิดถึงคำอาจารย์คนเดียวเลย อาจารย์เป็นเป็นหมอดูคนเดียวเลยนะครับ ที่ทักแกว่าแกจะล่มจม แกจะล่มจมแล้ว แกจะเหลือเงินเนี่ยแค่ครึ่งเดียว และแกก็จะเงินที่เหลือครึ่งนึงเนี่ยจะมาเลี้ยงหลานแล้วก็เลี้ยงลูก เลี้ยงหลานแล้วก็เลี้ยงลูก เป็นกรรมที่แกเนี่ยพาคนเนี่ย ปากก็บอกลูกนี้ลูกลูกหญิงลูกแดงลูกนิดลูกนู่นหมายถึงเด็กวัยรุ่นที่พาไปค้าประเวณีเนี่ยแกจะเรียกลูกทุกคนหมดเลย พอมาชาพอมาโดนโควิดเนี่ย เนี่ยแกได้เลี้ยงลูกแล้วก็หลานที่บ้านสมปากแกเลย สมใจปากแกเลย ลูกรัก ติดคุกอยู่เกาหลีหมดเลยนะครับโหดร้ายมากเลยนะครับโหดร้ายมากนะครับจำไว้นะครับจำไว้นะครับคือ กรรมที่เกิดจากการค้าประเวณีเนี่ยมันใหญ่หลวงมาก มันไม่ใช่ว่าจะง่ายๆและคนที่จะถอนตัวออกมาจากเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้อาจารย์พูดคำนี้เลยแล้วกันนะครับวันนี้เก็บคำอาจารย์ไปคิดนะครับ หมอดูหลายๆที่จะชอบพูดจะชอบอวยในสิ่งที่เราอยากฟัง แต่อาจารย์ไม่ใช่หมอดูอาจารย์เห็นไงอาจารย์พูดไปงั้นชิบหายล่มจมอาจารย์ก็บอกชิบหายล่มจมนะครับถ้ามีบุญวาสนาที่จะได้แก้ไข ดวงก็จะกลับมาดีตามที่อาจารย์บอกนะครับ โอเคนะครับวันนี้เรื่อยๆเฮงนะสวัสดีครับ